สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ใคร
ส
ะ
เข้ามาแล้วนะคะ
วัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ พามาดูเคสจมูกสวยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครบ 3 เดือนเนาะนะคะ มาอัปเดตกันนะคะ เดี๋ยวเราคนเข้ามาสักครู่นะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตให้ดูทรงจมูกกันก่อนนะคะ อันนี้ open แก้ open นะคะเป็นงานแก้
สวยไหม
open ด้วยนะคะ 3 เดือน
คนละคนปิด
คุณพี่เขินนะคะ
สวยขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ
มองจากดาวอังคารก็เห็นเลยอะ
ว่าสวยใช่ไหมสวย
เห็นปลายว่าสวยใช่ใช่ชอบ
สวยตะโกนเลย
ชอบมากชอบเลยแหละ
เดี๋ยวถามคุณพี่นิดนึงว่าเคยทำจมูกมาก่อนไหมคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ค่ะก็
ครั้งแรกเป็นซิลิโคนทำที่ไทยนะ
ค่ะ
ครั้งที่สองทำที่เกาหลี ใช้กระดูกหลังหู
ค่ะ
อันนี้วันนี้มาครั้งเนี้ยครั้งที่สามทำกับคุณหมอกันใช้กระดูกซี่โครง คือรู้สึกว่าโอเคมากกับครั้งนี้เลยคือจริงๆตอนแรกอันนี้พูดตรงไม่ครั้งที่สองไม่กล้าแก้กับหมอไทยแต่ก็ search เยอะนะ รู้สึกว่าเชื่อหมอเกาหลีอะเหมือนกับมันเป็นค่านิยมเนาะว่าเฮ้ยเกาหลีต้องดีที่สุดแต่สุดท้าย
ค่ะ
ยังไงของไทยดีที่สุดเราคือตั้งใจด้วยกว่าจะมาทำที่นี่คือเช็คเยอะดูเป็นปีเหมือนกันนะ ดูเป็นปีแต่พอทำเสร็จปุ๊บ เริ่มเดือนแรกก็ยังไม่มั่นใจมันยังบวมๆพอเข้าเดือนที่สองเดือนที่สามรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นอ่ะเพื่อนทักเพื่อนทักบอกทำไมมึงไม่แก้ตั้งนาน <laughs> เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมึงชมหรือมึงด่าวะแบบคือมันดีมากแล้วเราเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็มีหลายคนคือไปตลาด บ่อยๆประจำใช่ไหมคะ คือมันทำให้เหมือนกับรูปหน้าเราเล็กลงด้วยทั้งที่จริงๆน้ำหนักขึ้นนะ น้ำหนักพี่ขึ้น3
ค่ะ
โลแต่ว่าเนื่องจากพอทำจมูกแล้วหน้ามันดูยาวขึ้นใช่เพราะจมูกเขาพุ่งมากแล้วคือวันแรกที่ทำอ่ะก็บอกกับคุณหมอตรงว่าต้องการยังไงคือเป๊ะเลย
รูปหน้าโดยเรียวดูเรียวเนาะ
อย่างที่เราต้องการเลยว่าออกมาตามแบบที่เราอยากได้ คือไม่ผิดหวังอ่ะคือรู้สึกชอบมากตอนขอตอนแรกขอแฟนบอกว่าป๊าป๊าอยากไปทำจมูกแฟนบอกไม่ได้ผมชอบแล้วนะครั้งนี้คุณอย่าทำแต่พอทำกลับมาพอเข้าเดือนที่สองแฟนบอกเออสวยนะสวยกว่าเดิมแต่พูดเบาๆนะ ไม่พูดแรง
เพราะว่าเขาเคยห้ามเราใช่ไหม
ใช่ก็เคยห้ามเราก็เคยห้ามเรา
นะคะก็
แต่รู้สึกครั้งนี้มั่นใจ
ตอนนี้ก็สวยขึ้นเลยนะคะ
ใช่พี่ชอบพี่ชอบ
หน้าเด็กลงมากเนาะ
คือมันแต่งหน้าง่ายขึ้นเพราะว่าครั้งแรกที่ทำตรงเนี้ยก่อนทำตรงนี้มันหนามันหนาถ้าดูจากในรูปจะเห็นว่าโคนเขาหนามาก
สันจมูกค่อนข้างกว้างเลยเนาะ
หนามาก ใช่มันแลให้ดูมีอายุอ่ะดูมีอายุ
ใช่
ตรงนี้พอเขาพุ่งขึ้นรู้สึกว่าการแต่งหน้าทาตามันทำให้เบ้าตาเราเวลาแต่งหน้ามันดูให้แต่งหน้าง่ายขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้น
นี่ขนาดแค่3เดือนค่ะทุกคนยังรัดแกนยังเข้าที่ได้อีกนะคะอ่ะดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เลือกเป็นทรงด้านทรงอะไรไปนะคะ
ด้านข้างด้านข้าง พุ่งมาก ทรงเจสซี่วาดเนาะทรงมหานิยม
นี่นะคะเป็นอีกทร่งยอดฮิตนะคะวันเมื่อ2
นี
สัปดาห์ 2 สัปดาห์ก่อนน้องก็เพิ่ง
ใช่
มาแวะมาหากันนะคะ นี่สวยมากๆ
น้องเจสซี่ใช่ไหม
ใช่น้องเจสซี่มา
เลย
follow
ใช่แต่มีแต่คนทัก สวยอะ ชอบ
เนาะ
แล้วในเรื่อง
จมูกนี้จะอยู่กับเราตลอดไป
นี
จน่ตายเลยแบบไม่ทำอีกแล้วจบ
นะคะ
จบคุณหมอไม่ได้เงินพี่แล้วนะเรื่องจมูก
เพราะว่าสวยแล้วชอบแล้วใช่ไหมคะ
ชอบแล้วไม่มีแก้แล้วค่ะ
หลังทำไปมีปัญหาอะไรไหมคะ
คือปัญหาที่จมูกไม่มีเลยอันนี้บอกตรงคือตื่นขึ้นมาคือไม่รู้สึกเจ็บแต่แค่รู้สึกรำคาญ3วันแรกเพราะว่าเราหายใจด้วยจมูกไม่ได้
ค่ะ
แค่เคยเจ็บซี่โครงคือจริงๆระหว่างจมูกกับซี่โครงเนี่ยกลับไปเจ็บซี่โครงมากกว่าแต่ก็ผ่านมาประมาณ2อาทิตย์ทุกอย่างเหมือนเดิมคือเดือนแรกคือตีกอล์ฟไม่ได้คือเครียดมากเพราะว่า มันเจ็บซี่โครงเนาะแต่ตอนนี้ได้หมดละทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม perfect โอเคเลยวิ่งได้ละ
นะคะพร้อมตีได้ทุกท่า
ได้หมดได้หมด
ออกกำลังกายได้ทุกชนิดแล้วนะคะ
ได้หมดละ ค่ะ ก็อยากแนะนำเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังคิดว่าจะทำจมูกอันนี้พี่แนะนำเลยที่นี่มาครั้งเดียวจบ ครั้งเดียวจบไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง
แล้วคุณหมอการให้คำแนะนำเป็นยังไงบ้าง
แนะนำดีมากตั้งแต่วันก่อนทำรวมทั้งน้อง น้องแอดมินเนาะ
ค่ะ
ติดตามผลมาตลอดหลังทั้งก่อนทั้งหลังการดูแลคือเหมือนพี่น้องกันไปเลยอะคือรวมรู้สึกว่าเขาไม่ทิ้งเราถึงแม้ทำเสร็จเราจะตามพี่เป็นยังไงบ้าง อาการเป็นยังไงหรือนู่นนี่นั่นเขาจะตามเราตลอดคือไม่ทิ้งเราเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอบอุ่นอะเขาไม่คือมีคำถามทุกอย่างที่พี่ถามเขามีคำตอบให้ตลอดเราเลยรู้สึกว่า มันมีความมั่นใจในการที่หลังจากมาทำแล้วเขาดูแลเราตลอดเวลาเลยถึงแม้ตอนนี้3เดือนก็ยังมีทักมาถามเป็นยังไงอะไรยังไงแบบเนี้ย
แล้วก็วันนี้3เดือนก็ยังมา follow เนอะแล้วก็คุณหมอก็ดูเหมือนเดิม
อืม ใช่ ตั้งใจมาด้วยอยากให้มาเห็น <laughs> อยากให้มาเห็นความแตกต่าง
นี่ ให้ดูกันอีกทีนะคะถึงความแตกต่างเนาะเคสนี้3เดือนนะคะ open แก้ open นะคะสวยขึ้นทันตาเลยเนาะพี่เนาะ
ชัดมากใช่
ใช่หน้าเด็กลงเลยนะคะ
หน้าเล็กลงหน้าเล็กลงจริงๆมันไม่ได้ลงนะแต่มันจมูกทำให้หน้าดูเล็กทั้งที่น้ำหนักจาก58พี่ขึ้นมา61แล้วนะ
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่จมูกอย่างเดียวเลยแต่หน้าเปลี่ยน
ทำจมูกอย่างเดียวแถมน้ำหนักเพิ่มแต่ว่าหน้าเล็กลง
อย่างเดียวน้ำหนักขึ้นแต่หน้าเล็กลงน้ำหนักขึ้น3โล <laughs> จมูกทำให้มันดูหน้าเราเล็กเลยเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ
เรียวขึ้น
ใครนะคะที่สนใจนะคะอยากสวยขึ้นอยากดูแลตัวเองเนาะอยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ
อืม ตื่นมาปุ๊บสวยปั๊บ
อืม
นะคะก็เรียนเชิญได้เลยสามารถทักข้อมูลทัก
อืม
ทักหาแอดมิน
inbox หาแอดมินได้นะ
อืม
ใช่ค่ะ
คะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จอยมากๆนะคะเดี๋ยวพี่จอยก็มีขึ้นไปพบกับคุณหมอต่อเนาะนะคะให้คุณหมอตรวจจมูกเนาะยังไงวันนี้แอดมินขออนุญาตลากันไปก่อนขอบคุณพี่จอยมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ